สำหรับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมถังขยะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับสำหรับตัวโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Servo Motor นะครับตัวใหญ่นะครับไว้ทำสำหรับในการหมุนนะครับฝาถังนะครับให้เปิดหรือปิดอัตโนมัตินั่นเองครับโดยมีในส่วนของตัวเซนเซอร์ Ultrasonic Transducer นะครับที่เอาไว้สำหรับในการตรวจจับนะครับ distance หรือว่าระยะทางที่ผู้คนเดินผ่านเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าระยะทางนะครับที่ผู้คนเข้ามาใกล้เนี่ยนะครับต่ำกว่า ห้าสิบเซนติเมตรลงมานะครับก็จะสั่งให้ตัว Servo Motor ตัวนี้นะครับหมุนไปที่ศูนย์องศาครับก็คือเปิดฝาถังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหน่วงระยะเวลาสักประมาณ ห้า วินาทีนะครับถ้าเกิดว่าระยะทางนะครับมากกว่า ห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับก็จะสั่งให้ตัว Servo Motor นะครับหมุนไปที่ เก้าสิบ องศาเพื่อให้ฝาถังนั้นปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะผมก็จะควบคุมด้วย Arduino Uno Atmega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำหน้าที่ในการนะครับสั่งให้ตัว Servo Motor หมุนและทำการรับค่าสัญญาณมาจากตัว Ultrasonic Transducer นั่นเองนะครับซึ่งแหล่งจ่ายไฟของเรานะครับในที่นี้เราใช้ได้ทั้ง สอง แบบนะครับสำหรับแบบแรกครับก็จะเป็นในส่วนของ ยู เอส บี ขนาด ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งอาจจะมาจากนะครับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบนะครับสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับหรือว่าต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านะครับเป็นส่วนของตัว Jack Adapter ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับซึ่งตัว Jack Adapter ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะนะครับรับแรงดันได้ทั้งหมด สิบสอง โวลต์นะครับไม่เกินนะครับโดยมีขั้วในเป็นบวกขั้วนอกเป็นลบนะครับโดยจะให้ตัวแรงดันนะครับห้ามเกิน สิบสอง โวลต์เด็ดขาดนะครับผมใช้อย่างใดอย่างหนึ่งครับและสำหรับการทดสอบครับเมื่อเราได้เสียบนะครับแรงดันไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับเราลองเอามือเข้าไปบังใกล้ๆนะครับ เมื่อเอามือนะครับมีระยะทางนะครับต่ำกว่านะครับห้าสิบเซนติเมตรนะครับก็จะสั่งให้ตัว Servo Motor นั้นหมุนไปที่นะครับศูนย์องศาเพื่อเปิดฝานั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดเอามือออกนะครับก็จะทำให้ฝานะครับปิดลงนะครับโดยหน่วงเวลาสักประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะเพื่อเป็นการเช็คระยะทางให้แม่นยำขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนนะครับเข้ามาใกล้นะเพื่อทำหน้าที่ทิ้งขยะก็ได้เช่นกันนะครับโดยอาจจะอาศัยขาหรือท้องนะครับเพื่อเป็นตัวบังสะท้อนในส่วนของตัว Ultrasonic Transducer ของเรานั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาออกไปปุ๊บนะครับฝาถังก็จะปิดอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานถังขยะนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดฝาถังเองครับซึ่งตัวเครื่องก็จะเปิดหรือปิดให้นั่นเองนะครับผมขอจบการนำเสนอครับในส่วนของถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติควบคุมด้วย Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ